เฮ้ย ได้ ว้าว นี่ได้แล้วตัวเล็กๆนี่ดูหน่อย โอ้โหตัวใหญ่มาก ทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีตอนเย็นค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะคะน้องหอมมาในทุ่งนานะคะพี่ทนนี่แล้วก็บ้านหลังนี้คือบ้านน้องหอมเองนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องหอมพาทุกคนมาทำไมในทุ่งนานะคะบอกเลยวิวช่วงยามเย็นกำลังสวยๆนะคะนี่อันนี้คือวิวข้างบ้านนะคะรอบๆบ้านน้องหอมเลยนะคะแล้วก็ทำไม เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปเก็บปูนากันค่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องคำพองกับเพื่อนๆของน้องนะคะพากันไปเก็บปูนานะคะน้องหอมเลยอยากจะไปเก็บด้วยเหมือนกันเพราะว่าน้องหอมเองไม่ได้เก็บปูนามาก็นานมากแล้วนะคะตอนนี้น้องคำพองกับเพื่อนๆนะคะไปนู่นนะคะไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าที่เป็นเสื้อสีขาวเสื้อสีขาวกับเสื้อสีดำนะคะเดี๋ยวตอนนี้น้องหอมกำลังจะตามไปเพราะว่าเมื่อกี้กะว่าจะไปพร้อมๆกันกับน้องๆเขาแหละแต่ว่า น้องหอมต้องเลี้ยงข้าวไก่นะคะก็เลยไม่ได้ไปพร้อมกับน้องๆเขานะคะตอนนี้เดี๋ยวตามน้องๆไปดูกันนะคะว่า เขาได้เยอะกันหรือยัง <laughs> นี่นะคะวิวข้างหน้าน้องหอมวิวกำลังสวยเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วนะคะพระอาทิตย์ก็ตกแล้วเนาะก็คือวิวกำลังสวยๆเลยนะคะบ้านน้องหอมก็คือจะอยู่ติดภูเขาแบบนี้เลยค่ะนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาดำนากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปีเอ่อนานี้นะคะจะดำก่อนคนอื่นทุกปีเลยนะคะเห็นปูแล้วเห็นปูแล้วนะคะนี่ แต่ว่า น้องหอมไม่ได้เอาครีมมานะคะนี่ดูปูนาตัวใหญ่ๆเลยโอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะ จะจับยังไงดี จะจับด้วยมือเปล่าได้หรือเปล่านะคะน้องหอมไม่ได้เอาครีมมานะคะ เฮ้ยมีหลายตัวเลยอะ ตัวนี้ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวไปหาน้องเขาก่อนเดี๋ยวขากลับค่อยมาเอานะคะ ได้ปูไหม
พ่อคนกันตลกตลกคนเนี่ย
ไหนดูสิ ไม่ได้อ่ะอี ตัวเล็กๆก็เอาเหรอเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มีเนี่ยตัวใหญ่
เหรอ
อืมมีตัวใหญ่ก็เอาตัวเล็ก
มีแต่ปูเล็กนะคะดูโอ้โห ปูใหญ่นี่ได้แค่ไม่กี่ตัว ปูเล็กนี่จะเอาไปทำทำเมนูอะไรกิน
ทอดกะชุบแป้งทอดก็ได้อะมันตัวจังเลย
ชุบแป้งทอดเหรอ กินได้เหรอเล็กมากเลยนะ ดู ตัวเล็กมาก
ไม่มีเนี่ย
ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวจับให้ดู อุ้ยมันจะคีบมือไหม นี่ แค่เนี้ย ดู ตัวละหนึ่งคำ <laughs> ตัวแค่นี้นะคะจะเอาไปทอดนะคะชุบแป้งทอดนะคะหรือทำเมนูอย่างอื่นได้หรือเปล่านะคะทุกคนคอมเมนต์มานะคะดู กำลังน่ารักเลยแต่ว่าถ้ากินตัวเล็กๆแบบนี้ก็มันน่าจะแบบ ไม่ไม่แข็งเนาะน่าจะกินได้ง่ายกว่านะคะเห็นอีกแล้วเหรอ
อืมก็มี
เอ๊ ตัวเล็กๆมันไม่กัดมือเนาะมันไม่คีบมือ
เฮ้ย
อ้ายว้าว นี่ได้แล้วตัวเล็กๆ <laughs> ตัวเล็กๆกำลังใสๆเลยนะคะ นี่เห็นอีกตัวนึง เฮ้ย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  สวยๆเลยใสๆ ต้องลงในนาถ้าไม่ดูดีๆจะไม่เห็นเลยนะคะเพราะว่าสีมันขาวใสมันคล้ายๆเหมือนโคลนนั่นนี่แหละนะคะ อุ้ยอุ้ยกุ้งตัวใหญ่ปูตัวใหญ่กี่มา
มานี่มานี่มานี่
กินไปไหน
กินมานี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้เอาไปไหนแล้ว เอาตัวแบบขาดสายตาแล้วเนี่ยหายไปไหนแล้ว โอ้โอ้
ใจอะนะ
เลี้ยวอุ้ย โอ้ น้ำมันขุ่นแล้วมองไม่เห็น แล้วเจ้าขึ้นไหนนี่เสื้อตายขึ้นไหนเนี่ย อ่าเอาแล้ว <laughs> ไหนดูหน่อย โอ้โหตัวใหญ่มาก <laughs> คือทอดทอดนี่คือกรอบเลยแหละนะคะ กรอบเลยแหละตัวเล็กๆนะคะไม่จำเป็นต้องเอาอะไรออกเลยนะคะตัวเล็กเกินไป นี่จับอีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว นี่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันคีบมือเหรอ
โอ๊ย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 
ตัวเล็กๆก็คีบมือเก่งนะคะนี่ เดี๋ยวน้องคำพองทอดเดี๋ยวต้องลองไปชิมลองชิมดูแล้วนะคะปูปูนาทอดนะคะน่ากินอยู่ ตัวเล็กๆเอาไปแล้วอุ้ย นี่ ตรงนี้มีหลายตัวเลย อุ้ยนี่ นี่ หลายตัวเลย อุ้ย หายไปไหนแล้ว นี่โอ้ตรงนี้ได้สี่ตัวโอ้ย โอ้ย มันคีบมือโอ้ยโอ้ย ปูเล็กมันคีบมือมันไม่ได้เจ็บมากแต่มันก็เสียวๆนะคะตอนมันคีบนะคะ ได้สี่ตัว ตรงนี้ตัวใหญ่แต่มันตายแล้ว โอ้ มันตายแล้วเสียดายมากเลยตัวใหญ่ ตายแล้วตายเรียบร้อย วะ ได้สี่ตัวอุ้ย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  ใสๆ นี่ งำ <laughs> ไม่กล้ากินไม่กล้ากินต้องทอดก่อนต้องทำให้สุกก่อนนะคะไป อุ๊บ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  โอ้ตรงนี้ก็มีเยอะเอ้ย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  เอ้ย อ่าฮ่าฮ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ดีโอ้ย ว้าย ไปไหนแล้ว ได้เป็นกำเลย โอ้ยไม่ใช่ เอ้ย ได้แล้วกำหนึ่งไม่รู้กี่ตัวมาเดี๋ยวเราไป กลับกัน กลับกันแล้วตอนนี้ใกล้ค่ำแล้วนะ กลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากลับมาบ้านกันเรียบร้อยนะคะนี่เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายที่น้องหอมจับได้ว่ามีกี่ตัวมานับดูหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะคะเจ็ดตัวเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยว จะทำเมนูอะไรนะคะก็คือเมนูทอดกรอบนั่นแหละนะคะเดี๋ยวรอดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอคลิปหน้าละกันเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ว่างที่จะทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปก่อฟืนก่อไฟทำอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อีกนะคะเดี๋ยวหลังจากที่ทอดเสร็จแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะปูเล็กนี่แหละไม่รู้ว่า <laughs> รสชาติเป็นไงเดี๋ยวยังไงต้องลองดูนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะรอเจอกันในคลิปหน้านะคะตอนนี้ขอล้างเท้าก่อนนะคะนี่เป็นดินหมดเลยนะคะยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
แฮมเบอร์เกอร์ ฮะ